สวัสดีครับอยู่กับ ผม
โอ้มึงตายมั้ง
เวฟนะ
สไนแน่
พาไปฟาร์มบอสกัน อยู่ไหนวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวพอดีเลยบอสเยอะตรงเนี้ย
อุ้ย ไอ้ที่นี่มันหายตัวได้แน่เลย
เอาพาไปดู
มันมาชิ้นเกียเนี่ย
บอส
เหี้ย
เล่นบาเล่เหรอมึงเล่นบาเล่เหรอกูเล่นทนายธรรมดา เอามึงอยู่เลย ทนายธรรมดาเอามึงอยู่เลยเลือดเหลือสองอ่ะ
เราจะไปดูกันยิงบอสได้ของดีไหม อันนี้ผมอยู่พรีเมียมแล้วเนี่ย
เลือดเหลือสองค่ายิงกูไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยโอ้เหี้ยเรียบร้อยดิสัตว์ โอ้โห ใจ
เหี้ยเลือดเหลือสองยิงกูไม่ตายสักตัว
ติ๊กปิ้วไอ้เหี้ย
ดูตายหนึ่ง กลัวเล่นมาเปล่า
ไก่เหี้ย
แหมด่าคนอื่นเขา เองอะ
เก่งกว่ามึงอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ลอง
บอสแม่งโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย
นั่นมาหลังมาหลังโดนทนายกูจ้าหนุ่ม น้องเจอทนายกู แรงด้วยมึงทีจะตายเลย
เดี๋ยวให้ดูบอสมีกี่ตัว
โอ้
บาเล่เนี่ย
โอ้นั่นแหละตายเลย
บาเล่เนี่ย
มาเล่นแรงล่ะ
ไก่เหี้ย
อ้าวลองเปล่า ยิงหัวพี่อะนะเดี๋ยวตายเนี่ยอย่าบาเล่เนี่ย ยิงก่อน ไก่ไหมอุ้ย ไก่แค่เออะ
ด่าเขาเนี่ยเหงาเลย
เบา
แหม กลัวลองเล่นปะล่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเก็บแรงไว้วิ่งหนีผีกัน เฮ้ย อ้าว นี่ก็ค้างไปแล้ว
เก็บไปอีกหนึ่ง
โนนโนนโน
แตกเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
หนึ่ง สอง
เอาเอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย แม่งหน้าไม้กูจะเล่นดีๆไม่ได้เลย
โอ้โห XM8 เล่นหัว
เดี๋ยวเตรียมทำใจวิ่งหนีบอสกันนะ
เป๋าใหญ่ด้วยไม่มาเก็บหรอ เขาบอกว่าอักแรงกว่า XM8 อีกนะ
เฮ้ยว้าวยง
ตกใจหมดเลย
ต้องโดนตบไง
ลูก 45 อะ
ต้องโดนตบก่อนทีนึงไอ้เหี้ย
แตกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเล่นยากจัง
มึงก็ไม่ต้องถ่าย
ใจเย็นนะบอสใจเย็น ไอ้เหี้ยมา
<laughs>
ไอ้เหี้ย M8 หวยเอ้ย
บอสใจเย็น มาดูกันยิงบอสได้อะไร
ตอนนี้ต้องเอาชนะให้ได้
เพราะว่ากลับบอส3 ครั้งบอสจะให้ของดี อ้าว 1
ออกมาดิ
2 3
เอาไอ้เหี้ยเฮฟวี่แตก
แหลกนิดหน่อย
เอ๊ะ
ได้อะไร
เฮฟวี่แตกเว้ย
ดับกล่องดีมากเลย
ไอเอ็กควยเอ้ย
เฮ้ย
เด็กอย่างเนี้ย
ใจเย็นดิ
แล้วจริงเนี่ยโดดดิโอ ไอ้คนเก่งมันต้องเล่นอย่างนี้น้อง
มา เว็บเพื่อน
ขอกล้องแดงหน่อยบอส
โอ้หล่นขึ้นใหม่ๆดีกว่า
ได้ เอาลองไปกล่องกัน อะไรวะเนี่ย ไบสั้นไฟนะ เดี๋ยวพาไปดูเมืองข้างล่างเมืองข้างล่างก็มีบอสเยอะอยู่
โอ้ บาเลตไหม
เอ้าไอ้เหี้ยแตกเฉย
โอ้
เดี๋ยวผมข้ามไปตอนยิงบอสเลยนะ
ยเหี้ยแม่งบาเลต ผมต้องนั้น
ผมก็ล่าบอสมาลงกันละ เหลือตัวนี้ตัวนึงมันไม่ยอมมาดูผมโดนตีซะติดเชียร์เลย มาดูกันว่าจะได้อะไร เรายิงติดกันจะยิงไงวะเนี่ย
ไม่ได้แล้ว เลือดร้อยเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเดียว
ขอกล้องแดงหน่อยบอส
ถามไม่ตอบจะให้คุณตบเลย
โอ้ยแดง เฮ้ยกล้องไร โอ้โห
โอ้เอง อยาก
บอส
ผมแตกกลางอากาศบอกไว้ให้ เจอพี่อะบอกไว้เลย แตกกลางอากาศ
เฮ้ย เอ้าไปซ้อนกันทำไม กล้องเขียวกล้องนะ
เอ๊ะ
ถ้าปืนสำคัญก็ซ่อมก่อนนะ เดี๋ยว
เจอกู
ไม่แรงไม่แรงเดี๋ยวยิงบอสไม่ตาย
เจ็บหนักเจ็บหนัก ต่อ
เฮ้ย โอ้โห กล้องแดงมาแล้ว บอสเยอะมาก ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นไม่หลุดนะไม่เอานะ
อ๋อเสียใช่ไหม
กล้องแดงของกล้องโอ้โหสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนมก้นแกะ
โอ้เล่นแม่งมาทั้งสองคลิป
กล่องแดงบอสขอกล่องแดงหน่อยบอส โอ้บอส
เล่นมั่ง
มาแล้ว อันนี้ตู้เซลล์ใครไม่รู้นะมันมาตั้งพนักงานแล้ว เฮ้ยบอสดรอป มานั่งทำอะไรเนี่ย เขาว่าต่อยกับบอสแล้วจะได้ของดีเอามัดชนกับบอส
ตายได้ไง
บอส
เฮีย
ใจเย็น เอามัดมาชนกันหน่อยดิ
เราต้องได้5 ตัว
เฮ้ยใจเย็นพอแล้ว ดอกของดีนะบอส กล้องแดงอีกกล้องหนึ่งนี่ผมพอใจเลย
ไอ้เหี้ยตายแล้วก็ เล่นร้อย เล่นมาโอ้โห ขอยิงตัวดิ
โหบอส กูไม่น่าหาไปต่อยเองเลย มาตัวสุดท้ายละเดี๋ยวไปเปิดกล่อง
ต่อไปด่านพกมา ด่านพกว่า ออก ออก ทางไหม
มาบอสมา ขอของดีหน่อยบอสกล่องแดงอีกกล่องหนึ่ง
ออก บอกออก ห้องที่9 8 1
แม่คอเนอร์แล้ว
1 2ฮะ
แม่คอเนอร์แล้ว
โอ้ กูไม่สร้างแล้วกู
โหแหลกจัด
เป็นหมัดสองด้วยมา
โอ้บอส เดี๋ยวผมพาไปเปิดกล่องในเฟซนะเดี๋ยว ตัดไปตอนเปิดกล่องเลย ว่า อ้าว มาดูตอนเปิดกล่องนะ ดูกล่องแดงเฮ้ยเอดาวขาว มาดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง เฟซนี้กล่องแดงดีสุดแล้วดอกของแรเยอะมาก มาดูกันดีกว่า ผมจะเปิดกล่องธรรมดาก่อน อะไรเนี่ย เนี่ยกล่องเหลืองฮะ ได้แล้วของสีทองฮะ โอเค ใส่ก้า เนี่ยกล่องทหารอะดอกของก็ดีอยู่อะ โม่ มีด โอ้โหแมกนัมกล่องแดงนะกล่องนี้ดอกของดีมากเลย